โหดูครับ ดูเลยครับ น้ำปิดตาสวยมาก ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปหลายวันนะครับ สามสี่ วันติดนะครับผม วันนี้มีแดดนะครับ ก็เลย ออกมาตามผึ้งนะครับก็เห็นตัวนะครับผม กินดอกหญ้านะครับดอกหญ้านะครับผม ดอกหญ้า ในป่ามันนะครับ แถวนี้มีผมเจอไว้รังหนึ่งนะครับ ผมเจอไว้รังหนึ่ง อยู่ป่าตรงนั้นครับผม เป็นรังเล็กๆนะครับแต่ผมดู มาวันนี้นะครับผมนึกว่าไปรังที่ผมเจอไว้นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ ไปนี่ครับผม ผมดูไปสักพักแล้วนะครับผมไปนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับไม่รู้ว่าผมจะไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ทางมีแต่น้ำนะครับ นี่ครับเป็นน้ำ ฝนตกมา สามสี่ วันติดนะครับผม ไปนี่นะครับ ก็มีไปรังที่ผมเจอไว้ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับผม ตัวค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผม ดอกมันยังไม่ออกนะครับเป็นดอกหญ้ากลางป่ามันนะครับผม จะกินช่วงบ่ายนะครับบ่ายๆนะครับ ไปครับไปดักดูข้างหน้านะครับ ฝั่งนี้นะครับผม ไปครับผม โอ้โหครับ เป็นจุดที่ผมคาดคะเนไว้ไม่มีผิดนะครับผม ที่ผมชี้มาเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยครับผมขี่มาแล้วเจอเลยนะครับผมดูครับ ดูตัวนะครับผมจะให้ดูตัวก่อนนะครับผม ดูครับผมโอ้โห เข้าออกเข้าออกแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า น้ำผึ้งจะมีไหมนะครับเพราะว่า นี่ครับรังผึ้งครับผมโอ้โหใหญ่ ใหญ่มาก ดูครับ เพราะว่าถ้าฝนตก ต่อเนื่องนะครับ จากที่น้ำดีๆนะครับ จะกลายเป็นไม่มีน้ำผึ้งเลยนะครับเพราะว่าตัวผึ้งมันเอ่อ ผึ้งไม่ได้ออกหากินนะครับเขาก็จะกิน อ่า ของของเก่าเขานะครับผม อือหือ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้สักสามสี่วันนะครับโอ้โห ดูครับ โอ้โหใหญ่ ถือว่าใหญ่เลยนะครับ ผมก็อยากเอาไว้เหมือนกันนะครับ แต่อยู่แบบนี้นะครับ โอ้โห กลัวหายนะครับยังไงก็ขอจัดนะครับผม ปกติผมจะเดินตามนะครับเพราะว่า อ่า กลัวมัน ไม่ตรงเป้านะครับแต่พอดี มันมีจุดนี้จุดเดียวนะครับที่ผึ้งบินมานะครับผม ผมยังไงก็คิดว่าอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ อีกอย่างนะครับเป็น ไรมันมีแต่น้ำนะครับ เดินลุยไม่ได้นะครับผม ดูครับไรมันมีแต่น้ำนะครับผม อยู่อย่างนี้เลยครับผม สวยมาก ยังไงก็ขอจัดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีน้ำไหมนะครับ อ่ะจุดครบเรียบร้อยนะครับ ไปครับลุยกันครับผม เจอกันข้างบนครับ โอ้โหครับตัวอ่อน สวยสุดๆไปเลยครับ ตัดกลางนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันนะครับว่าจะเป็นยังไง น้ำสวย ปิดตาครับปิดตา จัดเลยครับ ผมชอบแบบนี้ โหดูครับ ดูเลยครับ น้ำปิดตาสวยมาก แต่ก็เปิดกินไปบ้างแล้วนะครับผม เปิดกินไปบ้างแล้วนะครับ ถอดกลางนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับผม แค่นี้ก็ สุดยอดแล้วนะครับ ดีกว่า ไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆครับผม สวยไหมครับ ดูครับ โอ้โห หัวน้ำอย่างใหญ่ ยาวครับ ยาว แบบนี้ยาวนะครับ โอเคครับ ตัดครับผม เกสรครับ ดูครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานด้านล่างนะครับ ลงครับผม อ่านี่ครับ โอ้โหตัวอ่อนสวยนะครับดูน้ำครับผม หัวน้ำยาวนะครับผม น้ำยาวมากสวยมากนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นเกสรนะครับ อันนี้เป็นเกสรนะครับผม สวยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมหลังจากที่ฝนตก สามสี่ วันติดนะครับผม นึกว่าจะไม่ได้อะไรนะครับ ก็โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ